สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ วันนี้เปิดด้วยภาพความมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำดิฉันเชื่อว่าปัจจุบันนี้มีคนที่ฝึกฝนแล้วก็ลงไปเป็นนักดำน้ำสัมผัสกับโลกใต้น้ำมามากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะคะ แต่ก็มีไม่กี่คนค่ะ ที่เมื่อลงไปสัมผัสแล้ว ยังเป็นตาแทนเรา ยังลงไปบันทึกภาพความสวยงามมหัศจรรย์เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งนั้นขึ้นมาให้คนที่ไม่มีโอกาสลงไปข้างล่าง ได้เห็นความงาม ได้เห็นมิติต่างๆ แล้วก็เกิดความรู้สึกแตกต่างกันไปจากกระบวนการเรียนรู้จากภาพถ่ายหนึ่งภาพนั้นๆนะคะ วันนี้เรามาเปิดโลกมหัศจรรย์ใต้น้ำกันกับช่างภาพใต้น้ำมืออาชีพแถวหน้าของเมืองไทย แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานมากมายในระดับสากลด้วยนะคะ เขาอยู่ในแวดวงนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตรวมถึงวิธีคิดมุมมองและผลงานต่างๆ ก็กำลังจะมีการรวบรวมเป็นโฟโต้บุ๊กที่เป็น ลำดับเหตุการณ์และเป็นภาพประวัติศาสตร์ของโลกใต้น้ำในผลงานของเขาด้วยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณนัท สุมนเตมีย์ช่างภาพใต้น้ำชั้นนำของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัทค่ะ
สวัสดีครับ
คืออยู่ในวงการมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะคุณนัท
ก็ผมโชคดีครับที่ว่าผมได้เริ่มรู้ว่าต้องการจะทำอะไรตั้งแต่เด็กนะฮะ
เยี่ยมเลยค่ะเห็นว่าตอนเด็กๆนี่แรงบันดาลใจใกล้ตัวมากๆคือคุณพ่อ
ครับ คุณพ่อครับ ใช่ครับผมไปเที่ยวทะเลกับพ่อตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มดำน้ำตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ผมดำ snorkel คือดำดำ skin diving คือดำผิวน้ำดำกับพ่อนี่ตั้งแต่อายุประมาณแปดเก้าขวบอะครับ
ตั้งแต่ แปดเก้าขวบ
ก็ไปทะเลกันแล้ว
โลกใต้ทะเลในมุมของเด็ก แปดเก้า ขวบของคุณนัทเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงคะตอนนั้น
มันมหัศจรรย์สิครับ ถึงตอนนี้พูดตามตรงนะครับว่าอายุสี่สิบกว่าแล้ว
ค่ะ
ทุกครั้งที่ลงไปในทะเลก็รู้สึกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์เหมือนโลกอีกโลกที่มันซ้อนทับซ้อนอยู่กับโลกของเราครับ
ค่ะ
ใช่
แต่ตอนเด็กๆมันก็เป็นความมหัศจรรย์เหมือนจินตนาการนะคะ
ครับ
พอโตขึ้นกระบวนการเรียนรู้และประสบการณ์ชีวิตก็ลงไปเหมือนกับ
ใช่ ครับ
เอ่อ มีความรู้มากขึ้น แม่นยำมากขึ้น แถมยังพอเป็นช่างภาพมีหน้าที่ถ่ายทอดโลกใต้น้ำขึ้นมาข้างบนอีก
ใช่
นี่มันเจ๋งมากๆเลยนะคะอาชีพนี้
ครับ ผมว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าเจ๋งมันก็คงไม่ถูกอะครับจริงๆแล้วผมโชคดีมากกว่าที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อและเป็นสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม ค่ะ
นะฮะถ้าเทียบกับคนที่อายุเท่าๆกันแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมีความก้าวหน้าในเชิงการงานเป็นผู้บริหารเป็นเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง
อืม
ในขณะที่ผมเองผมก็มีโอกาสที่ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปเห็นโลกในอีกหลายมุม
อืมค่ะ
นะครับ
คือคุณนัทไม่ได้มีภาพของ โอ้โห เป็นคนที่ใส่สูทอยู่ในออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในหัวเลย ไม่มีเป้าหมายแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ แปลว่าเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก เห็นว่าตอนเรียนก็จบปริญญาตรีทางด้านฟิล์ม เรียนด้านด้านภาพยนตร์มา
ใช่ครับ ผมเรียนภาพยนตร์ครับจากที่
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คณะวารสารศาสตร์ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนฝึกงานเป็นยังไงบ้างคะไปบ่มเพาะที่ไหนมา
ผม จริงๆแล้วเนี่ยผมผมเรียนฟิล์มนะฮะครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็ทำงานฝึกงานกับกองถ่ายภาพยนตร์ของอาจารย์บรรจงที่สอนที่คณะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นทำภาพยนตร์เรื่องเร็วกว่าใจไกลเกินฝัน
ค่ะ
ผมไปเป็นช่างภาพนิ่งอยู่
อ๋อ ไปเป็นช่างภาพนิ่งอยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์
ใช่ฮะครั้งแรกนะครับก็คือเหมือนกับไปสังเกตการณ์ดูด้วยว่าการทำงานในกองถ่ายภาพยนตร์เป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วงานภาพยนตร์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเราเพราะว่างานภาพยนตร์เป็นงานที่ใหญ่
ค่ะ
ขับเคลื่อนไปด้วยคนเป็นหลักสิบหลักร้อยคน
อืม
ในขณะที่ผมคิดว่าผมชอบงานสเกลที่เล็กลงมามากกว่า
สามารถจัดการได้เบ็ดเสร็จภายในตัวคนเดียว
ใช่ครับผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดตอนประมาณปีสาม ไปฝึกงานที่อนุสารณ์อสท
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ใจหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอีกฝันอีกอย่างหนึ่งคืออยากลองเป็นนักเขียนและช่างภาพดู
ค่ะ
และที่อนุสารณ์อสทก็ให้โอกาสผมในการที่จะเข้าไปเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ค่ะ
ในตอนนั้นนะครับ
อนุสารณ์อสทนี่เหมือนเป็นแหล่งบ่มเพาะหรือเป็นโรงเรียนหรือเป็นสถาบันขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักว่าคนนี้คือช่างภาพมืออาชีพ คนนี้คือคอลัมนิสต์มืออาชีพ คือนักข่าวนักเขียนบทความสารคดีมืออาชีพนี่หลายต่อหลายคนที่มาจากโรงเรียนนี้นะคะ
ครับ ก็จริงๆก็มีทั้งรุ่นพี่นะครับ แล้วก็รุ่นน้าๆอีกหลายคนนะครับ ที่ที่ทำอยู่ที่อนุสารณ์อสท
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าย้อนกลับย้อนหลังกลับไปเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนิตยสารในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่หัวครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อนุสารณ์อสทเป็นเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นต้นตำรับในการที่
ค่ะ
เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรม และก็ธรรมชาติมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ คุณนัทตั้งใจเลยว่าจะไปฝึกที่นี่ เพราะอยากเรียนรู้ในการเขียนข่าวเขียนบทความ
ใช่ครับ
เขียนสารคดี
ใช่ครับ
แล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ได้สมดังอย่างที่ตั้งใจไหมคะ
โชคดีมากเลยครับ เพราะว่าจังหวะที่ผมไปเนี่ยนะอสทก็เพิ่งจะเริ่มเซต
ค่ะ
ทีมทำงานเกี่ยวกับถ่ายภาพใต้น้ำ
ค่ะ
ซึ่งก็มีพี่เจี๊ยบอภินันท์บูหาภักดี
ค่ะ
มีพี่นิดลังพึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็น key man ตอนนั้นอยู่
ค่ะ
ผมก็เข้าไปอยู่ในทีมกับพี่เขาไปไปกลมกลืนกับเขาครับ ไปเนียนๆกับเขา จริงๆตามกำหนดฝึกงานเนี่ยก็ให้แค่สามเดือน
ค่ะ
ผมไปฝึกครึ่งปียังไม่ยอมเลิกฝึกงานเลยครับ ยังไปกับเขาต่อ
ค่ะ ค่ะ ขอฝึกอยู่อย่างนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ติดใจ
ครับ
ค่ะ แล้วเส้นทางในการที่ออกมาเป็นช่างภาพใต้น้ำอิสระเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมทำอยู่ที่อนุสรณ์อสทประมาณเกือบสิบปีนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ไปฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็
ออกมาพักหนึ่ง
ผมก็ออกจบจบการศึกษาจากที่วารสารศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปค้นหาเส้นทางในชีวิตตัวเองคือผมผมคิดว่าในช่วงต้นของชีวิตเนี่ยที่เราจบมาใหม่ๆเนี่ยต้นทุนทางชีวิตเรายังไม่เยอะ
อืม ค่ะ
เราต้องลองไปหาทำงานหลายๆอย่างดู
อืม
เพื่อจะรู้ว่าเราชอบอะไร
ค่ะ
นะครับผมไปทำงานอยู่บริษัททำสไลด์มาโตวิชั่น ดีไอ
อืม
ไปทำงานอยู่หลายบริษัทนะครับ เป็นนักเขียนอิสระเป็นอะไรก็ต่ออะไร สุดท้ายแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพี่ที่อสทคือพี่พี่กิ๊กวราพรพลอยบริสุทธิ์ก็โทรมาหานัด
กลับมา
ไปไปทำงานกับพี่ไหม
<chuckles>
ก็คือก็ลองไปเขียนเรื่องดูครับ เพราะจริงๆอ่ะผมใฝ่ฝันอยากเป็นช่างภาพ
ค่ะ อืม
ให้กับนิตยสารอย่างเดียว
ค่ะ
แต่พี่กิ๊กบอกว่า เป็นทำงานนิตยสารเนี่ยมันต้องทั้งเขียนเรื่องด้วยทั้งถ่ายภาพด้วย
ค่ะ ต้องไปคนหนึ่งทำได้ครบวงจร
ใช่ก็ลองเขียนเรื่องดูสิ ก็คือลองไปทำงานพี่กิ๊กก็ให้ assignment มาลองทำงาน part สั้นๆในเกี่ยวกับการเขียนเรื่องเกี่ยวกับใต้น้ำที่ผมชอบสนใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นงานชิ้นแรกที่ได้ลง
ก็เลยมีคอลัมน์รับผิดชอบตัวเองชัดเจนก็คือได้ท่องเที่ยว
ใช่ครับ ครับผม
ได้ดำน้ำ
ครับ
ได้ไปสัมผัสกับโลกมหัศจรรย์ใต้น้ำแล้วก็ถ่ายทอดออกมาทั้งเป็นภาพแล้วก็ข้อเขียน
ครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับใช่
นั่นคือจุดเริ่มต้นจากวันนั้นถึงวันนี้คุณนัทมีผลงานต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ถ้านึกถึงการถ่ายภาพใต้น้ำจะต้องนึกถึงชื่อนี้คุณนัท สุมนเตมี
ครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังประสบการณ์สำคัญสำคัญจากการเป็นช่างภาพใต้น้ำชั้นแนวหน้ารวมไปถึงมาดูตัวอย่างที่คุณนัทมีเรื่องเล่ามาให้พวกเราเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับคุณนัท สุมนเตมี ช่างภาพใต้น้ำชั้นแนวหน้าในระดับสากลนะคะ คนที่จะเป็นช่างภาพใต้น้ำได้ต้องมีทักษะอะไรบ้างคะ
อ๋อ ข้อแรกเลยต้องดำน้ำได้ครับ <laughs> ครับผม
ถูกต้อง อ่ะข้อที่หนึ่งต้องดำน้ำเก่ง
ครับข้อที่
ฮะ
สอง ต้อง ต้องมีเวลาครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าการออกไปทำงานแต่ละครั้งเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วเทคนิคการถ่ายภาพในเชิงของช่างภาพบนบกช่างภาพใต้น้ำต่างๆมันต้องใช้ทักษะต่างกันขนาดไหนเหรอคะ
ครับ อืม จริง ๆ แล้วเนี่ย ในเรื่องของมุมมองนะครับ เรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย ผมว่า เบสิก มันคล้าย ๆ กันนะครับ แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการถ่ายภาพทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่าเรื่องเนี่ย คุณต้องรู้จักในสิ่งนั้นพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับ
แปลว่าคนที่จะลงไปถ่ายทอดภาพความมหัศจรรย์โลกใต้น้ำได้ก็ต้องรู้จักว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งมีชีวิตที่เราจะไปเจอข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ เพราะจริง ๆแล้วเนี่ย
สภาพแวดล้อมมีอะไรบ้าง
คุณค่าของภาพ งานภาพใต้น้ำนะครับ คือจริง ๆ มันคือสาขาหนึ่งของการถ่ายภาพเชิงสารคดี
อืม
การบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกที่ซ้อนอยู่กับโลกของเรานี้
ค่ะ
ในขณะที่เราอยู่ นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายต่าง ๆ ในทั่วโลก
ค่ะ
นะครับ ในที่ที่เราไม่เห็น ในที่ที่เราไม่เคยไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผมอาจจะโชคดีที่ได้เดินทางไปเห็นภาพจากหลาย ๆ มุมใน จากที่ต่าง ๆ ของโลกครับ
ค่ะ ภาพใต้น้ำที่ว่างามที่สุดเนี่ยมันต้องมีคุณลักษณะยังไงคะ
โอ้โฮ เรื่องความงามเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับ จริง ๆแล้ว
อืมนั่นอยู่ที่สายตาคนมอง แต่อะไรคือหัวใจของคนที่เป็นช่างภาพใต้น้ำที่จะต้อง
ใช่ครับ
อันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่ อันนี้ต้องระวังต้องห้ามอะไรแบบนี้
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผม ผมพูดเสมอนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะอนุรักษ์หรือว่ารักษาในสิ่งที่เราไม่รู้จักไม่ได้
อืม
สิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดชีวิต ยี่สิบ กว่าปีของการทำงานก็คือ พยายามนำเสนอโลกอีกโลกหนึ่งที่คนในเมืองหลวงอย่างเราเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ
ค่ะค่ะ
ให้รู้ว่าใน ในโลกอีกโลกหนึ่งที่ซับซ้อนกับเราอยู่เนี่ย ยังมีเมืองที่มีสรรพสัตว์อาศัยกันอยู่
ค่ะ
เหมือนกับบนโลกมนุษย์ของเราทุกวันนี้
ค่ะ
ครับ
การถ่ายภาพใต้น้ำในเชิงสารคดีที่คุณนัทอธิบาย หมายถึงการให้ความรู้ด้วย ให้ความถูกต้องของชีวิตของสิ่งแวดล้อมของสิ่งที่มันเป็น
ใช่ครับ ครับ ใช่
แล้วก็ถ่ายทอดออกมา
คือในบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของความรู้เนี่ย เราอาจจะให้ในส่วนหนึ่ง
อืม
แต่สำหรับงานของผมนะครับ ผมผมเชื่อในการเฝ้าสังเกต
ค่ะ
ผมไปเป็น observer หรือไปเป็นคนที่อยู่ตรงนั้น และมีกล้องอยู่ในมือ
เฝ้ามองมัน เฝ้ามองปลาแต่ละตัว
ใช่
เฝ้ามองความพลิ้วไหวของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆในน้ำ
ใช่ฮะ
ดังนั้นถึงต้องใจเย็นมากๆ
ต้องใช้เวลาครับ
จังหวะเวลาสำคัญมากๆ
ใช่ครับ เพราะบางครั้งเนี่ย อ่า ปรากฏการณ์บางอย่างเนี่ย ในธรรมชาติเนี่ย เราไปกำหนดหรือบังคับให้เกิดขึ้นไม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่าง อย่าง อย่างในเคสหลายเคสผมใช้เวลาเป็นเดือน
อืม
ในการเฝ้ารอจังหวะเพียงแค่เศษหนึ่งส่วนเสี้ยววินาทีจะเกิดขึ้นเบื้องหน้าผมเท่านั้นเอง
ค่ะ โอ้โฮ เรียกว่าต้องดำน้ำลงไปทุกวันทุกวัน อยู่ในจุดเดิมๆ
ใช่ฮะ
เฝ้ารอเป็นเดือนบางครั้งกว่าจะได้หนึ่งภาพ
ใช่ เฝ้ารอ ครับผม
ไม่ ไม่ง่ายเลย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ การถ่ายภาพใต้น้ำ
ครับ ก็ใช้เวลาฮะ
มีตัวอย่างของคุณนัทนะคะที่นำมาฝากเรา
ครับ
จริงๆผลงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของคุณนัท สุมนเตมีมีมากมายเหลือเกินนะคะ แต่มาดูภาพพิเศษพิเศษที่คุณนัทมีเรื่องเล่ามาฝากด้วย
ครับ
นี่ภาพที่ไหนยังไงคะ
อันนี้ถ่ายที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับหมู่เกาะสมิลัน
ค่ะ โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาชื่อว่าปลาโรนินนะครับหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า
ปลาโรนิน
Bowmouth Guitarfish
ค่ะ
นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย สมัยเมื่อสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ผม ผมถ่ายภาพนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
โอ้ ค่ะ
ถ่ายด้วยฟิล์มนะฮะสมัยนั้น
ค่ะ ความยากของการถ่ายเจ้าโรนินนี่คืออะไรคะ
มี หาเจ้าโรนินให้เจอก่อนครับ
<laughs> ว่ามันประชากรมันน้อยมากเหรอคะ
ผมดำน้ำมา ยี่สิบ กว่าปีนี่ผมเพิ่งเจอโรนินเนี่ยครั้งเดียว
อ๋อ
ครั้งเดียวที่ผมเคยเจอครับ
มันอยู่ในบัญชีใกล้สูญพันธุ์เหรอคะ หรือว่าเราไม่เจอมันเอง
อ่า ปัจจุบันน่าจะได้บรรจุเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วนะฮะ
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหายากพอสมควร
ค่ะ
นะฮะ
แล้วสวยมากๆเลย อันตรายไหมคะ คุณนัทอยู่ใกล้ขนาดไหน
การถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยระยะที่เราถ่ายเนี่ยครับเราใช้เลนส์ wide angle
ค่ะ
นะครับเลนส์มุมกว้าง
ค่ะ
ระยะที่ผมถ่ายโรนันตัวนี้ผมน่าจะอยู่ห่างสักประมาณ สาม เมตรสองสาม
สามเมตร
เมตรครับ
ค่ะ แล้วเคยเจอ เคยเจอ เอ่อ สิ่งมีชีวิตที่รู้สึกว่าเป็นอันตรายไหม แล้วคุณนัทจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเจอ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยในโลกใต้ทะเลเนี่ยครับ ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับ ก็คือมนุษย์ <laughs> ไม่มีอะไรอันตรายครับ
<laughs>
นอกจาก
คนนี่แหละ
ตัวเราเองเนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อ่า สิ่งที่จะเกิดอันตรายได้ก็คือความประมาทของเราเอง
อืมอืม
นะครับการไม่เคารพกติกฎหรือกติกาของการดำน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันตรายที่จะเกิดจากสัตว์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมาก
น้อยมาก
ถ้าเกิดเราดำน้ำจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนเลยใช่ไหมคะตลอดยี่สิบกว่าปี
อืมไม่เคยครับ ใช่
แล้วก็ลงไปแบบเคารพมัน
ใช่ครับ
ลงไปแบบเป็นผู้เฝ้ามอง
ใช่ครับ
ก็จะไม่เป็นอันตราย
ใช่ฮะ
อันนี้คือเรื่องระหว่างธรรมชาติใจถึงใจนะคะ
ครับ ครับ
ขอดูภาพต่อไปค่ะ ที่คุณนัทมีเรื่องเล่า
อันนี้เป็นฝูงปลาแจ็คหรือว่าปลากระมงนะครับ
โอ
ที่หมู่เกาะสิบ้รันที่มาเลเซีย
ค่ะ เหมือนพายุมาลูกหนึ่งเลย
นะครับ ใช่ฮะลักษณะเหมือนเป็นไซโคลนมานะครับ
ค่ะ
แล้วจังหวะที่มีเพื่อนนักดำน้ำคนหนึ่งว่ายน้ำออกไปตรงกลางฝูงพอดีแล้วเสร็จแล้วฟองอากาศของเขาที่หายใจออกไปเนี่ย มันจะแหวกฝูงปลาออกไปแล้วมีแสงลงมาพอดี
อ๋อ คือช่องโหว่ตรงกลางฝูงปลา
นั่นคือแสงอาทิตย์
คือแสงอาทิตย์ลอดลงมาจากจาก
ใช่ครับ
เอ่อ ที่
ใช่
นักดำน้ำหายใจ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โฮ เลยได้เป็นจังหวะแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นจังหวะที่เห็นปุ๊บถ่ายเลย
ใช่ครับจริง ๆแล้วเนี่ย ผม ผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่พริบตาเดียวนะครับ เรา เราเห็นจังหวะนั้น เราเห็นภาพนั้น แล้วเราก็กดภาพ กดชัตเตอร์เก็บไว้
นี่คือสัญชาตญาณของช่างภาพมืออาชีพ
ใช่ครับ
ภาพต่อไปค่ะ นี่เป็นยังไงคะ
อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการเฝ้ารอนะครับ
อ๋อ ที่ไหนคะ
อันนี้ที่ชายฝั่งแอฟริกาใต้
ค่ะ
นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ซาดีนหรือ Sardine Run นะครับ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยฝูงซาดีนจะอพยพจากทวีปแอนตาร์กติกา
ค่ะ
ขึ้นมาตามกระแสน้ำ
ค่ะ
แล้วจะมีฝูงนักล่าพวกโลมาหรือฉลามตามมา
ค่ะ
ตามมาไล่กินฝูงซาดีนเนี่ย
อืม
จังหวะนี้ก็คือสิ่งที่ยากคือเราใช้เวลาในการเฝ้ารอ
ค่ะ
ผมไปรออยู่เกือบเดือนนะครับ เพราะว่าฝูงซาดีนมาเป็นสายก็จริง
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นกลุ่ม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 ไป
ค่ะ
เรือวิ่งออกไปเนี่ย ส่วนใหญ่ในเวลาของ ยี่สิบ กว่าวันที่เราอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือการวิ่งออกไปแล้วนั่งนั่งรออยู่บนเรือ
นั่งรอ บางวันไม่ได้อะไรเลย
ดูว่า ตามฝูงนกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ว่าฝูงนกจะลงลงตรงไหน
อ๋อ สังเกตฝูงนก
ตามฝูงนกครับ
ค่ะ
และส่วนใหญ่ก็คือลงไปก็จะคว้าน้ำเหลว เพราะว่าฝูงที่เป็นเบสบอลเนี่ยมันจะแตกกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว
ไม่ทัน
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาดีนมาเป็นสายเนี่ยครับ โลมาเนี่ยจะเป็นผู้ที่จุดประกายการล่าขึ้นมาก่อน คือใช้ความเร็วของเขาเนี่ยในการที่จะต้อนซาดีนขึ้นมาจากน้ำลึก
ค่ะ
ขึ้นมาที่ผิวน้ำแล้วก็โลมาเนี่ยเขาจะสื่อสารกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เวลาสื่อสารปุ๊บเนี่ยจะมีตัวนำฝูง
ค่ะ
จะเหมือนกับว่าสั่งไว้ attack แล้วเสร็จแล้วเขาจะเข้ามาพร้อมกันทุกทิศทุกทาง
โอ้ น่าตื่นเต้นมาก
ครับ แล้วจังหวะที่เกิดขึ้นเร็วมากครับบางทีนี้แค่ชั่วพริบตาเดียวครับ
ค่ะ
เพราะโลมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าโลมาเป็นสัตว์ที่เร็วมากนะฮะ
ค่ะ ๆ เลยไม่แปลกใจที่ต้องไปรอเป็นเดือนกว่าจะได้
แล้วก็ จากการไปถ่ายซาดีนนะครับ มีประสบการณ์อันหนึ่ง
ค่ะ
มีความเชื่ออันหนึ่งครับว่า
ค่ะ
เวลาที่ไหนเราเจอโลมาจะไม่เจอฉลาม
อืม
ซึ่งไม่เป็นความจริงครับ เพราะที่เซาท์แอฟริกาเนี่ย
เจอทุกอย่าง
มาด้วยกันครับ โลมาจะเป็นผู้อ่า trigger การล่าขึ้นมาก่อน
ค่ะ แล้วฉลามจู่โจม
เสร็จแล้วฉลามจะว่ายตามโลมาครับ
อ๋อ ค่ะ เลยได้ความรู้ได้ประสบการณ์จากทักษะชีวิต
ครับ
ของช่างภาพใต้น้ำอย่างคุณนัทเนี่ยมากต่อมากเลยนะคะ
ครับ
ภาพต่อไปอ่าขอดูหน่อยค่ะ
ครับผม
โอ้นี่เป็นไงคะ
อันนี้ที่ตองก้าครับ
ตองก้าค่ะ
ครับ อันนี้คือวาฬหลังค่อมนะครับเป็นแม่ลูก
ค่ะ ความยากของการถ่ายคือ
ที่ที่ ที่ตองก้าเนี่ยครับ จะเป็นจุดที่วาฬหลังค่อมเนี่ยจะอพยพขึ้นมาจากทางแอนตาร์กติกาเหมือนกัน เพื่อจะมาคลอดลูกในบริเวณน้ำอุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ความยากของการถ่ายเนี่ยผมก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ในการจะเฝ้ารอจังหวะ
จังหวะแบบเนี้ย
ที่วาฬตัวแม่จะยอมให้เราเข้าใกล้
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการส่วนใหญ่การไปดู whale watching เนี่ยครับคือดูจากบนเรือเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่เราจะ approach วาฬได้เนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ตัวว่าวาฬตัวนั้นจะยอมให้เราเข้าไปใกล้ในระยะที่ลงไปในน้ำแล้วเขาไม่หนีไป
อื
นะครับ
ม ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพพิเศษที่คุณนัทได้มาจากการไปเฝ้ารออยู่หนึ่งสัปดาห์ที่ตองก้านะคะ
ครับ ใช่ครับ
มีอีกภาพหนึ่งที่หนิงเห็นว่าเป็นภาพระดับรางวัล
อ๋อครับ
ในระดับสากลนะคะ อันนี้คือจังหวะนี้มายังไงคะ คือที่ถ้า ถ้า เท่าที่ เท่าที่อ่านในข่าวคือว่าเป็นรางวัลที่ทางลาแมผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชั้นนำระดับโลกร่วมกับ
ครับ ครับ
National Geographic จัดขึ้นแล้วคุณนัทก็ได้รางวัลด้วย
ใช่ครับ
เจ๋งมาก
ผมส่งภาพไปลองทดลองส่งไปดูเล่นๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ส่งประกวดภาพเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารางวัลนี้ที่ผมส่งไปเนี่ยเพราะว่าผมเห็นชื่อกรรมการแล้วผมเอออยากลองส่งดู
ไม่ล่ารางวัล <laughs> ค่ะ อา
กรรมการก็คือช่างภาพของ National Geographic นะครับก็เลยลองส่งไปดูครับ
ค่ะ คือศรัทธาเขา อยากฟังเขาแสดงความคิดเห็นว่าภาพเราเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับอยากอยากฟังคอมเมนต์นะครับ
อ๋อ ค่ะ มันคืออะไรคะ ท่านผู้ชมดูทางบ้านอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันคืออะไร
มันคือนก นกนกบูบี้ครับ
นกบู
นกบูบี้จริงๆชื่อนกบูบี้จริงๆ
บี้ ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นนกนกทะเลที่พบได้ทั่วไปที่กาลาปากอสนะครับแต่จังหวะที่ที่ผมโชคดีคือผมกำลังจะขึ้นจากน้ำ
ค่ะ ค่ะ
จากระดับความลึกแล้วขึ้นมาพักน้ำ
คือดำน้ำอยู่กำลังจะขึ้นค่ะ
แล้วเจ้าตัวนกบูบี้เนี่ยมันมาเล่นอยู่กับไอ้ตัวธงดำน้ำที่ผมผมไปเรียกเรือครับ
ค่ะ
มันก็มาเล่นเล่นอยู่แล้วผมก็เลยขึ้นมาถ่าย
ก็คือจังหวะคุณนัทกำลังจะขึ้นผิวน้ำเจ้านกบูบี้อยู่บนผิวน้ำมองลงมาสบตากันจ้าเอ๋คุณนัทก็ถ่ายภาพนี้ได้
ใช่ฮะ มองลงมา ใช่ครับ ใช่
ช่างเป็นจังหวะมหัศจรรย์มากนะ
จริงๆแล้วมันก็คือจังหวะครับจริงๆแล้วผมเดินทางทั่วโลกนะครับเพื่อจะหาจังหวะอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหนี่แหละค่ะ
ใช้เวลา มากมายเพื่อจะหาจังหวะที่ที่จะบันทึกภาพออกมา
ค่ะเพราะฉะนั้น ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาของคุณนัท สุมนเตมี มีภาพ มีจังหวะมหัศจรรย์ มีความสวยงามแบบที่เราหาดูที่ไหนไม่ได้อยู่เยอะมากในมือ
ครับ
ถึงได้มีแนวความคิดที่อยากจะรวมเล่มมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณนัทมีไอเดียยังไงคะสำหรับการทำหนังสือ
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดที่จะทำหนังสือรวมภาพเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
มีความพร้อมในเรื่องของภาพมานานแล้วแต่ปัญหาคือเรื่องเงินทุนครับ
ค่ะ
การทำหนังสือภาพเป็นการลงทุนที่ใช้เงินมหาศาลมาก
อืม
และอย่างที่ทราบก็คือในประเทศไทยเนี่ยคนที่จะอ่าชื่นชมกับงานธรรมชาติเนี่ยมีไม่มากนัก
มันอยู่ในวงจำกัด
ใช่ครับ
ก็ขอสปอนเซอร์องค์กรธุรกิจอะไรต่างๆไม่มีเหรอคะคุณนัท
ผมขึ้นตึกใหญ่ๆมาเกือบทุกตึกแล้วครับในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ <chuckles>
จริงเหรอคะ ค่ะ และปรากฏว่าทุกคนก็ปฏิเสธหมด
อ่าใช่ครับก็อาจจะมีเหตุผลต่างๆนานาบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจการทำธุรกิจนะครับเขาก็มองเห็นอ่าองค์กรเรื่องผลประโยชน์ขององค์กรว่ามันคุ้มค่ากับเขาหรือเปล่าเท่านั้น
ค่ะค่ะ คือบางทีเขาอาจจะมองว่า เอ่อ เรื่องของภาพจากโลกใต้น้ำเนี่ย มันสื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมายในวงจำกัดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้องค์กรเนี่ยไม่สนับสนุน
ใช่ครับ
แล้วคุณนัทก็เลยมีวิธีการใหม่ค่ะ จะใช้วิธีเป็นระดมทุนสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาแนวทางนี้จริงๆ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ทำยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยผมโครงการเนี้ยโปรเจกต์นี้จะต้องให้เครดิตกับรุ่นน้องสองคนนะครับคือคุณเอกับคุณมีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่นน้องที่ดำน้ำด้วยกันนะครับก็ก็วันหนึ่งคุณมีก็มาถามเฮ้ยพี่นัททำไมถ่ายรูปมาตั้งยี่สิบกว่าปีไม่เคยคิดจะทำหนังสือรวมภาพบ้างเหรอ
ค่ะ อืม
ผลงานพี่มีตั้งแต่สมัยฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้โหจะไปหาเงินที่ไหนมาลงทุนทำหนังสือเป็นล้านล่ะ
อืม
บอกเฮ้ยพี่คุณคุณมีก็บอกพี่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยในในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เขาจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า crowdfunding
ค่ะ
คือเวลาคนมีไอเดียอะไรต่างๆมีความคิดอะไรเงี้ยนำลงเสนอในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ระดมทุน
ระดมทุนค่ะ
นะครับหาทุนจากคนที่อยู่ตามที่ต่างๆนะครับที่ติดตามงานเราอยากเห็นงานของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ออกมาเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับ
แล้วก็จัดพิมพ์ตามจำนวนที่ได้รับทุนนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยของผมนี่ผมผมเซตเซตไว้อย่างนี้นะครับคือการทำระดมทุนเนี่ยผมจะตั้งโปรเจกต์ไว้ว่าพิมพ์ที่พันเล่ม
อืม
นะครับแต่ผมจะระดมทุนจำนวนห้าร้อยเล่มเพื่อมาเป็นต้นทุนในการทำหนังสือ
อ๋อ คือต้องการจะจัดพิมพ์ หนึ่งพัน เล่ม
ใช่ครับ
รวบรวมผลงานของคุณนัททั้งหมดกี่หน้ากี่ภาพ
อ่าทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหน้าครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหน้า
ใช้ภาพประมาณน่าจะอยู่ตกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบภาพ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ภาพมีคัดไว้แล้วเรียบร้อยที่เด็ดที่สุดที่มหัศจรรย์ที่สุดนะคะ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ ใช่ครับ
แล้วก็กำลังรอการระดมทุนจากคนที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยให้ได้
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ห้าร้อย เล่ม
ใช่ครับ
เพื่อเป็นทุนตั้งต้นแล้วก็จัดพิมพ์ออกมาหนึ่งพันเล่ม
ตั้งต้นในการจัดพิมพ์จำนวนหนึ่งพันเล่มเท่านั้นเอง
อ๋อมันต้องใช้งบมากขนาดไหนคะ
โดยที่คน ก็ที่เราตั้ง budget ไว้ตอนแรกคือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น
ค่ะ
นะครับก็คือคนที่จัดร่วมระดมทุนกับเราเนี่ยร่วมในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราจะมีจารึกชื่อไว้ในหนังสือด้วย
โอ้ ยอดเยี่ยมเลยเป็นผู้สนับสนุน
ในฐานะที่เราเหมือนเป็นผู้สนับสนุนร่วมกันนะครับ
สุดยอดมาก
ก็คล้ายๆกับเราไปขอสปอนเซอร์กับองค์กรใหญ่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ก็คือเราจะมีชื่อทุกคน
บุคคลทั่วไป ค่ะ
คือจริงๆก็คล้ายๆผ้าป่าครับ
ค่ะ ค่ะ นึกออกนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยคนจะเริ่มเข้าใจเรื่องของ crowdfunding หรือการระดมทุนเพื่อจัดทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยมากขึ้นกว่าสมัยก่อน
ใช่ครับ ครับผม
ก็เลยเป็นแนวทางที่คุณนัท
ครับ
เลือกจะทำ แล้วก็โพสต์ แล้วก็แชร์กันใน เอ่อ แวดวงเพื่อนพ้องช่างภาพ
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นกัลยาณมิตรกันมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ผมว่าใกล้ถึงจุดที่เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใกล้จุดจุดคุ้มทุนแล้วครับอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเล่มได้แล้วครับ
ค่ะ ว้าวน่าสนใจมาก
ตอนนี้เกือบเกือบสี่ร้อยเล่มแล้วครับ
ค่ะ ก็ยังคงมีช่องว่างสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนถ้าเกิดว่าฟังคุณนัทชื่นชมผลงานของเขา
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะมีส่วนในการร่วมกันเดินตามเส้นทางฝัน บันทึกโลกใต้น้ำสวยๆ
ครับ
แบบมืออาชีพแบบนี้เนี่ยนะคะ ออกมาเป็นรูปเล่ม แล้วท่านก็ได้เป็นเจ้าของด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะคะอันเนี้ยก็สามารถที่จะระดมทุนเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดดิฉันให้เว็บไซต์ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะ econos photobook dot com นะคะ
ใช่ครับผม
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายกับคุณนัท สุมนเตมีค่ะ
ครับ
กลับมาในช่วง สองสาม นาทีสุดท้าย คุณนัทอยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจสำหรับช่างภาพหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินตามเส้นทางการเป็นช่างภาพใต้น้ำมืออาชีพแบบคุณนัทยังไงบ้าง
ครับ ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ทุกวันนี้ใคร ๆ ก็รู้สึกคุ้นเคยกับการถ่ายภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ จริง ๆ แล้วการเป็นช่างภาพทุกวันนี้เนี่ย เรียกว่า
เข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อก่อน
ง่ายกว่าเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเราทำอะไรด้วยความรักและความตั้งใจจริงเนี่ย บางทีเราไม่ต้องดูถึงผลนะครับว่าจะเป็นยังไง
อืม
ผม ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาผมถ่ายภาพเนี่ย ผมชอบที่จะอยู่ อยู่เบื้องหลังนะครับ
อืม
ละลายไปกับ กับสถานการณ์กับสิ่งตรงนั้น โดยที่ไม่เป็น subject
เหมือนเราไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น
เราไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าจากปัจจุบันเนี่ยคนในยุคปัจจุบันเนี่ยแนวคิดของเขาอาจจะต่างกับผมไปนิดนึงซึ่งผมไม่ได้บอกว่าอะไรผิดหรือถูกนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนชอบที่จะเอาตัวตนมาเป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบของภาพ
อืม
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าจุดสูงสุดของการทำงานของผมก็คือ เวลาที่ผมอยู่ตรงนั้นนะผมไม่มีตัวตน
อืม
ผมเป็น เป็นแค่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้สัตว์หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะรู้สึกว่ามีตัวตนของผมอยู่
อืม เป็นเพียงผู้เฝ้ามอง
เป็นผู้เฝ้ามองครับ
และก็บันทึกเรื่องราว
ใช่ครับ
และให้คนได้พิจารณาความงาม
ใช่ครับ
แล้วก็เนื้อหาของมันเอง
ใช่ครับ
จากผลงานของคุณนัทนะคะ
ครับผม
คุณนัทมีภาพเยอะแยะมากมาย มีประสบการณ์ชีวิตที่ถ่ายทอดผ่านภาพ ซึ่งเขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันมากยิ่งกว่าคำเป็นพันคำ
ครับ ครับ
คุณนัทอยากจะให้ผลงานภาพถ่ายใต้น้ำของคุณนัทสร้างการตระหนักรู้อะไร หรือว่าถ้าจะบรรยายออกเป็นพันๆคำคงไม่ไหวเนี่ยแต่อยากจะสื่อสารตรงไปยังคนที่เห็นภาพเหล่านี้ยังไง
ครับ ผมเชื่อว่านะครับ การที่จะ เรา เราพูดคำว่าอนุรักษ์กันมาหลายสิบปีแล้ว
ฮะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้จัก เราไม่สามารถที่จะอนุรักษ์สิ่งใดไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรม หรือว่าธรรมชาตินะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยมีความเข้าใจธรรมชาติค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศในโลกนะครับ
ฮะ
เมื่อสองสามวันก่อนนี้ <laughs> อาจจะเป็นเรื่องตลกนะครับ ผมไปเปิดในโซเชียลมาเห็นเรื่องของช้างที่เขาใหญ่กับมอเตอร์ไซค์นะครับ
ฮะ
ก็จะมี มีคน
วิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
คนหนึ่งมาให้ความคิดเห็นว่าทำไมไม่สร้างรั้วหรือสร้างอะไรล้อมถนนไว้ไม่ให้ช้างเข้ามาเดิน
อืม
ซึ่งใน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
มันคือบ้านของช้าง
ที่นั่นคือบ้านของเขา เราแหละเป็นคนที่เข้าไปรุกล้ำในอาณาเขตของเขา เราต้องเคารพเขานะฮะ
โลกใต้ทะเลก็เหมือนกัน
เช่นกันครับ ทุกอย่างในโลกนี้ครับอยู่ในสมดุลมา ไม่รู้กี่ล้านปีแล้วก่อนที่จะมีมนุษย์นะครับ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลังจากยุคที่ เราเริ่มใช้คำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำทุกอย่างเป็นระบบอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ และมนุษย์ก็นำทรัพยากรนำทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ เอามาใช้ เพื่อสร้างความสุขให้กับมนุษย์ นะครับโดยที่บางทีเราลืมนึกถึง เพื่อนร่วมโลก ที่เป็นสัตว์ ที่แชร์โลกใบเดียวกันกับเราอยู่
ค่ะเพราะฉะนั้นภาพที่คุณนัทถ่ายทอดมาทั้งหมดตลอด
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของการสื่อสารมันออกมาก็คือเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทะเลที่เป็นความมหัศจรรย์ใต้น้ำให้ยังคงความอุดมสมบูรณ์และมหัศจรรย์อย่างนั้นต่อไปชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะคะ คุณนัทที่มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตข้อคิดดีๆ
ครับผม
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองของ
ครับ
วิชาชีพที่ทรงคุณค่าอีกวิชาชีพหนึ่งใน
ครับ
ในโลกใบนี้นะคะและถ้าใครอยากจะสนับสนุนคุณนัทผ่านโครงการที่เตรียมจะจัดทำโฟโต้บุ๊กซึ่งก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ที่จะประสบผลสำเร็จแล้ว ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเคียนอสโฟโต้บุ๊ก ดอท คอม ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ วันนี้คุณนัท สุมนเตมีและดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ